คันนี้ต้องบอกเลยนานๆจะหลุดเข้ามาทีสำหรับสีนี้ครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด สีขาว รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลย เลขไมล์ประมาณแสนสามครับ รถมือเดียวดูแลดีมากๆครับ ภายนอกสีขาวนะ สภาพสะอาดตาเลยครับ ภายในเบาะหนังสีดำเรียบหรูนะครับ แอร์อัตโนมัติขับดีมากๆครับ ช่วงช่วงล่างเป็น TNGA แบบปีกนกนะครับผม ราคาพิเศษคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ ใครที่รอ Altis สีขาวอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมพาชมทุกมุม ทั้งภายนอกภายในด้านท้ายห้องเครื่องให้แบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าชอบคันนี้นะครับผมอย่าลืมติดต่อหาผมนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังมองหา Toyota Altis สีขาวนะครับเบาะหนังสภาพสวยๆ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าชอบคันนี้นะฮะติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับทั้งเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะเอกสารบริการหลังการขายนะฮะครบจบในที่เดียวกันเลยนะครับผมสำหรับคันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด สีขาวครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับมีประวัติศูนย์ครบเลยนะครับเลขไมล์เพียงแสนสามหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นครับผมราคาก็ถือว่าคุ้มเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นครับเหมาะกับคนที่มองหารถเก๋งขับสบายๆนะครับภายในกว้างขวางนะประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายนะฮะจะซื้อไปใช้ในเมืองก็ดีนะครับหรือว่าขับออกต่างจังหวัดบ่อยๆก็ค่อนข้างจะลงตัวนะสำหรับตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรของตัว Altis นะฮะอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวถังแพลตฟอร์ม TNGA ช่วงล่างอิสระปีกนกนุ่มนวลมากขึ้นนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรายละเอียดตัวรถนะฮะสภาพดิบๆที่ยังไม่ได้ล้างก่อนปรับสภาพกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดเข้ามาแบบนี้นะครับผมนี่ครับดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวระบบไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับนี่ลูกแก้วใสๆแบบนี้พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยว built-in ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะครับผมสภาพโคมไฟด้านหน้าสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะครับชิ้นงานกันชนด้านหน้าสภาพสวยไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักมานะครับผมส่วนฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำทรงทำสีใดๆมา ส่วนกระจกเนี่ยผมเช็คแล้วรอบคันนะฮะเดิมแท้ของทาง Toyota นะฮะกระจกเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับ ส่วนตัวฟิล์มด้านหน้าตรงนี้นะครับมันลอกแล้วก็เสื่อมสภาพไปแล้วเดี๋ยวฟิล์มผมแก้ให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งคันนี้เดี๋ยวจะนำไปล้างแล้วก็สปาใหม่นะเช็คช่วงลงช่วงล่างของลงของเหลวผ้าบงผ้าเบรกต่างๆก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะฮะได้เป็นล้อเดิมโรงงานเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมส่วนตัวยางเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงยางได้เป็นของดันลอป สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมสภาพดอกยางยังเต็มนะฮะสะพานยางยังลึกใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะฮะซุ้มล้อเดิมๆให้ดูแบบรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับโช้คเดิมไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยนะครับผมนะฮะนี่คือสภาพดิบๆแรกรับนะฮะ ตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ติดในส่วนของฟิล์มนะอย่างที่บอกพร้อมใช้งานเลยนะครับก็มีเฉพาะฟิล์มด้านหน้าที่ลอกไปเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้แล้วนะครับผมนะฮะมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมกุญแจ Smart Entry สามารถแตะแถบตรงนี้เพื่อ ล็อกรถได้เลยนะฮะหรือว่ามือล้วงแบบนี้เพื่อปลดล็อกรถนะฮะโดยมีเงื่อนไขกุญแจต้องพกไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะครับผม ถัดมาครับมาดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะครับคันนี้จะมาพร้อมผับภายในที่เป็นสีดำเบาะหนังสีดำสภาพเบาะนะฮะสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะตะเข็บเดินด้ายสีขาวนะฮะยังตึงยังแน่น ทั้งเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหุ้มหนังนะครับตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน แต่ว่าตรงนี้มันมีอาการลอกนิดนึงนะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเป็นอาการประจำรุ่น เดี๋ยวตรงนี้จะมีการหุ้มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับผมนะดูแลให้ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมสามารถรับสายวางสายปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านใน ผมจะขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ปุ่ม push start อยู่ที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมส่วนตัวกุญแจจะได้หน้าตาแบบนี้นี่นะครับกุญแจหน้าตาแบบนี้เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ยังนิ่งๆนะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะไม่เคยผ่านการติดก๊าซมานะครับเลขไมล์แสนสามหมื่นนะครับประวัติศูนย์อยู่ครบเลยเป็นของ อ่าบริษัทซูมิโตโมมิตซุยนะหมดสัญญาเช่า บริษัทนี้ต้องบอกได้เลยว่าเขาดูแลรถค่อนข้างดีนะเป็นบริษัทที่แบบว่าให้เช่ารถของญี่ปุ่นนะครับผมตัวเครื่องเสียงเดิมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์เป็นแบบอัตโนมัติดิจิตอลแบบนี้นะครับมาพร้อมเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดนะฮะตรงนี้ก็ลอกไปตามการใช้งานเดี๋ยวตัวหัวเกียร์มีการหุ้มให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวย นะฮะกล้องบันทึกหน้ารถเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะติดไปให้ด้วยเลยนะครับไม่ได้แกะออกนะครับผมนี่ครับคือสภาพเดิมๆดิบๆเลยนะครับผม นะฮะดูตามแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะไม่มีรอยแกะซ่อมรอยซ่อมหนักแต่อย่างใดมานะครับตามซอกน็อตนะฮะไม่มีขยับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะซอกเดิมน็อตเดิมนะฮะให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุหนังตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้สี่บานเซ็นทรัลล็อกปรับกระจกไฟฟ้าครบถ้วน วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ นะครับดูรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบซีลเดิมประตูเดิมนะครับไม่ได้มีการชนหนักเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับ ซอกประตูหลังขวาเช่นเดียวกัน หัวน็อตยังคมยังสวยตรงนี้สติกเกอร์เดิมนะไม่มีรอยพ่นสีทำสีทับมานะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยนะครับซอกตะเข็บต่างๆเดิมๆโรงงานครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ สนใจคันนี้นะฮะติดต่อผมโดยตรงดูแลให้เองนะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้นะครับติดต่อหาผมโดยตรงนะฮะรีวิวเองดูแลเองครับผมนะฮะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำ สภาพยังตึงยังแน่นนะครับพื้นที่วางขาเหลือๆเลยนะครับถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่จะนำรถไว้ใช้เป็นรถครอบครัวอีกสักหนึ่งคันนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมช่องแอร์แถวสองนะครับผมนะฮะเย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับผมเพดานตัวรถก็ clean clean สะอาดนะฮะไม่มีรอยเจิมมานะครับแล้วก็ดูตามซอกประตูนะฮะซอกน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะ นะฮะน็อตไม่ขยับ แผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวย ตะเข็บเดินได้ครบถ้วนสมบูรณ์ สติกเกอร์นะฮะล็อกนะฮะกันเด็กเปิดประตูอยู่ครบเดิมโรงงานรอยอาร์คเดิมซีลประตูตะเข็บเดิมครับผมนะฮะ สำหรับด้านท้ายนะฮะไฟเบรกด้านหลังก็สวยเดิมโรงงานครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะครับสภาพโคมไฟเบรกไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะโลโก้อยู่ครบนะฮะโลโก้ Corolla Altis ไม่ได้มีการแกะหรือว่าถูกพ่นถูกทำสี เซ็นเซอร์ถอยตรงนี้เจ้าของเดิมนะติดตั้งเพิ่มมาสเปคเดิมบอกไว้ก่อนมันไม่ได้มีเซ็นเซอร์ให้แต่ว่าเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับ นี่ครับไฟเบรกด้านหลังฝั่งนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็แน่นอนอย่างที่ผมแจ้งไปกระจกเนี่ยได้เดิมโรงงานนะฮะตัวไร้ฝ้าทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม ส่วนพื้นที่สำหรับการเก็บสัมภาระนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะกว้างขวางนะฮะพอสมควรเลยนะครับผม นะฮะดูโครงสร้างด้านใน ปั๊ม สิบห้า อาร์ คมๆ สวยๆ Sportsman Art เดิมโรงงานนะฮะ นะครับพวกนี้จะเป็นปั๊มเดิมๆจากโรงงานนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะพวกฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะพวกเนี้ยยังคมๆนะ ยี่สิบเก้า บี นะครับตรงนี้ก็นะฮะพวกรอยอาร์คเดิมๆตะเข็บรางน้ำเดิมโรงงานนะฮะตะเข็บเดิมท้ายฝั่งนี้แถบนี้ไม่ได้มีโดนมานะในส่วนของน็อตนะฮะฝาท้ายเดิมเนี่ยฮะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะออกไป นะฮะดูฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับดูจุดยึดน็อตเนี่ย ฝากระโปรงด้านหลังเดิมนะครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าถูกขยับถูกขันออกไป เนี่ยพวกเนี้ยตะเข็บเดิมเลยนะครับผมรอยอาร์คเดิมโรงงาน นะฮะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคนที่มองหารถ Altis ที่เป็นสีขาวอยู่นะครับผมนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่รถหมดสัญญาเช่ามักจะมาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับใครรอสีขาวอยู่คันนี้ห้ามพลาดถือว่าราคาดีนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล็อตนี้ต้องบอกไว้ก่อนราคาดีกว่าล็อตเก่านะฮะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คุณได้ปี สองพันยี่สิบ นะเป็นรถปลายปี ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ถือว่าสวยน่าใช้ได้สีขาวเนี่ยครับ สติกเกอร์เนี่ยพวกนี้เดิมๆโรงงานไม่ได้มีรอยแกะเนี่ยฮะดูตามแผงประตูตัวรถเนี่ยสภาพไม่โทรมไม่ช้ำนะฮะตัวหนังไม่มียุ่ยนะฮะซอกน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับ เนี่ยตามจุด mark สีตรงนี้มีอยู่ครบ เนี่ยประตูเดิม ไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนหรือว่าไปไปถูกอุบัติเหตุใดๆมานะครับผม นะครับดูสภาพ detail วัสดุต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์หนังไม่มียุ่ยตะเข็บเดินได้ครบถ้วน นะฮะซอกแก้มน็อตเดิมนะครับ มาร์คสีโรงงานอยู่ครบ นะครับตามจุดยึดน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะสีเดิมไม่มีเยิ้มไม่มีรอยสาดสี ตัวแผ่นเพจตัวรถนะก็เป็นรถผลิตปี สองพันยี่สิบ เดือนธันวาคมนะก็ร่างจดปียี่สิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ละเพราะว่ารถเขาน่าจะรับปี ยี่สิบ แล้วก็มาจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ นี่ครับดูตามซอกน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ เนี่ยหัวน็อตยังคมยังสวยประตูเดิมนะฮะเช็คให้แล้วทั้งสี่บานนะฮะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถอีกทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันนะครับตรวจสภาพโครงสร้างหลักตัวรถนะฮะว่าไปชนหนักไปจมน้ำไปพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะครับมั่นใจได้ครับมาตรฐานรถยนต์มือสองเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะสูงนะเดี๋ยวนี้การก่อนส่งมอบก็จะมีการปรับสภาพเช็คของของของเหลวต่างๆให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนี้บ้างดีกว่านะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะก็ถือว่าให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับประหยัดน้ำมันมากครับแล้วก็ยังใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ช่วงล่างเป็นอิสระปีกนกคู่นะเกาะถนนได้ค่อนข้างดีมากครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะเพชรยนต์ของเรารับประกันให้เลยนะครับผมนี่ครับดูสภาพภายในสวยๆนะครับไม่มีรอยเยิ้มจากคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับผมนี่ครับห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ยังไม่ได้ผ่านการสปาหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผม นี่ครับดูแก้มด้านในนะครับรอยอาร์คเดิมฝาน็อตตรงฝากระโปรงนะฮะไม่มีถูกแกะไม่มีถูกขยับแผ่นกันความร้อนสภาพแล้วก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดสติกเกอร์ตัวรถนี่ครับที่ติดอยู่ต่อกับฝากระโปรงนี่คือสติกเกอร์เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีหลุดหายไม่ได้มีรอยพ่นสีทำสีมานะครับผมฝั่งนี้นะฮะปั๊มโตโยต้าเดิมโรงงานชัดเจนคมๆสวยๆรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ น็อตไม่มีรอยถูกแกะถูกขยับออกไปแก้มด้านในเดิมนะฮะโช้คเดิมไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยนะสปอร์ตเดิมโรงงานนะครับตะเข็บเดิม รูกลมๆยังคมๆแล้วก็ไม่มีรอยกระแทกรอยชนหนักเข้ามานะครับจุดยึดน็อตยังคมยังสวยครับไม่มีรอยขยับออกไป ตรงกลางด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับดูได้เลยครับจุดยึดน็อตต่างๆเดิมเลยนะครับนี่ครับรูกลมคมกริบนะครับจุดยึดน็อตมาร์คสีอยู่ครบนะครับโช้คเดิมนะฮะซีลต่างๆเดิมๆโรงงานนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับใครที่ชอบตัว Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นครับโทรหรือแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถเลยนะครับผมสนใจทักมานะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเข้าใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ